สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบลิ่งอีกครั้งในรายการ TK Teen Teen Life Teen Style รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัย teen เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เคยนั่งสมาธิเข้าวัดหรือว่าทำบุญตักบาตรเนี่ยก็คงจะรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็เย็นใจไปตามๆกันเลย แต่ว่าเคยมีใครบ้างไหมคะที่สังเกตเห็นความงดงามอีกรูปแบบหนึ่งของวัด ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยเห็นในวันนี้ค่ะ ห้ามพลาดรายการของเราเป็นอันขาดแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้นต้องไปชมตัวอย่างกันก่อนค่ะ ติดตามชมกันให้ดีนะคะ
ตามไปดูฝีไม้ลายมือ และบอกเล่าเรื่องราวของความรัก ความสนใจของนักศึกษาที่ได้มาร่วมบูรณะซ่อมแซม ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ในพระวิหารของวัดสุทัศน์เทพวราราม แล้วต่อกันด้วย กิจกรรมมันๆสไตล์วัย teen กับผลงานศิลปะที่เป็นมากกว่าสีพ่นบนกำแพง กับกราฟฟิตี้ และไปพบภาพบรรยากาศในวันงานแถลงข่าวโครงการคลังความรู้แม่หลวงของปวงชนที่ TK Park
ค่ะและสถานที่ที่โบลิ่งนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือพระวิหารหลวงของวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะคะ ชนิดราชวรมหาวิหารค่ะ ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 8 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์อีกด้วยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีศากยมุนีค่ะ แต่ว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมากๆเลย และเรื่องราวของสมาร์ททีนของเราในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาพจิตรกรรมฝาผนังค่ะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นโบลิ่งว่าเดี๋ยวเราไปตามหาพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
Smart Teen
เพื่อนๆดูสิคะภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยโอ้โหงดงามแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆเลย และที่ด้านนี้ของโบลิ่งค่ะ มีนั่งร้านมาตั้งเต็มไปหมดเลย ชักสงสัยว่าเขาทำอะไรกัน
ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังในพระวิหารหรือพระอุโบสถต่างๆ เป็นงานศิลปะที่เล่าเรื่องราวพุทธประวัติ รวมทั้งบ่งบอกถึงความงดงามในฝีมือช่างสกุลต่างๆ ในสมัยอดีต แต่ในปัจจุบันความงดงามเหล่านี้ได้ถูกกาลเวลาทำลายจนเสียหาย และเสื่อมโทรมเป็นจำนวนไม่น้อย แนวคิดในการบูรณะซ่อมแซมภาพจิตรกรรมฝาผนังจึงได้เกิดขึ้น เพื่อรักษาไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมคุณค่าและความงามสืบต่อไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่และตอนนี้นะคะ นั่งอยู่กับโบลิ่งเราทั้ง3คน โอ้โห ตอนนี้นะคะโบลิ่งก็นั่งอยู่ท่ามกลางภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามแล้วก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ
อันนี้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วาดขึ้นมาสมัยรัชกาลที่3
รัชกาลที่3เลยเหรอคะ
ใช่ครับเป็น100 ปีแล้วนะฮะเป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติแล้วก็เรื่องราววิถีชีวิตต่างๆมันเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นตัวหนังสือที่เขียน
เก่ามากๆ
บันทึกเป็นภาพ
ค่ะ มันเก่ามากเลยแล้วโบลิ่งเห็นเนี่ยบางส่วนมันก็จะมีสึกหรอแล้วก็ขาดหายไปอย่างนี้นี่มีเหตุอะไรทำให้มัน
ไปตามกาลเวลาด้วยค่ะ แล้วก็เกิดจากความชื้นของผนังด้วยค่ะ แล้วก็ฝีมือของมนุษย์เนี่ยค่ะ เวลามาชมงานเงี้ยค่ะ มาดูงานก็จะแบบขอสัมผัสหน่อยนะอะไรเงี้ยค่ะ ความชื้นของในมือคนมีอะค่ะ พวกเหงื่อพวกอะไรเงี้ยทำให้ผนังมันหลุดรอดออกมาได้อะค่ะ
แล้วอย่างที่หายไปเยอะๆอะค่ะแบบหายไปเลยเป็นขาวๆใหญ่ๆเลยเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่ามันจะต้องเป็นภาพอะไรเราจะวาดอะไรลงไป
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซ่อมอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานของโบราณนะคะ เราไปซ่อมเราก็เขียนไม่เหมือนช่างเก่าแล้วอะค่ะ
ก็คือซ่อมในส่วนที่
เราสามารถซ่อมได้ค่ะ
สามารถซ่อมได้ ค่ะแล้วอย่างนี้เวลาเราวาดคนสมมติช่างคนอื่นเขามาดูเนี่ยเขาจะรู้ไหมคะว่าอ๋ออันนี้นะเป็นภาพเก่าอันนี้นะเป็นภาพที่เกิดจากการบูรณะซ่อมแซม
สามารถรู้ได้อะค่ะ เพราะว่าการอนุรักษ์นี่เวลาลงสีเสร็จแล้วต้องดิ่งเส้นนะคะ
คืออะไรอะ
คือการดิ่งเส้นนี่คือการดิ่งให้รู้เพื่อว่าก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นงานของเก่านะคะ ของโบราณ ดิ่งเส้นนี่คืองานใหม่อะค่ะที่งานมาซ่อมอนุรักษ์อะค่ะ
อ๋อนี่คือตั้งใจให้รู้เลย
จะได้แยกแยะออกว่าไหนเป็นงานของโบราณกับงานที่ซ่อมขึ้นมาใหม่
ในการอนุรักษ์เนี่ยเราจะต้องนึกเสมอว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นงานเขียนแล้วเป็นเราต้องลงชื่อเป็นของของเรานะฮะเราเหมือนเป็นแค่หมอเท่านั้นเองเพราะนั้น ตัวที่เป็นศิลปินจริงๆก็คือของโบราณดังนั้นเวลาเราซ่อมปั๊บเนี่ยต้องให้ได้ความรู้สึกเป็นเรื่องคุณค่านะคุณค่าทางด้านความงามก็คงไว้คุณค่าทางด้านโบราณคดีทุกๆด้านเนี่ยเน้นในเรื่องความมั่นคงแข็งแรงให้ภาพเหล่านั้นเนี่ยมีอายุยืนนานสืบไปนะครับ
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะวอลลิงก็แอบตามน้องหน่อยขึ้นมานั่งบนนั่งร้านเตรียมปฏิบัติภารกิจขั้นตอนแรกของเรากันแล้วค่ะการทำความสะอาดใช่ไหมคะการล้างสีนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขั้นตอน
ต้องทำยังไงบ้างคะ
อันนี้คือการซับน้ำนะคะ เพื่อจะเอาฝุ่นออกอะค่ะ กระดาษสานี่เวลาเราซับใช่ไหมคะพอหมดตรงแผ่นนี้แล้วก็เปลี่ยนแผ่นนะคะฝุ่น
เหมือนกับฝุ่นมันก็จะติดอยู่กับกระดาษสาพอแล้วใช่ไหมคะ
ก็จะเกาะ ใช่ค่ะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆลอกออกอะค่ะ อาจจะมีหลุดมากอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยสีเขาจะซีดลงอะค่ะ ต้องค่อยๆประคบกลับคืนนะคะ
อย่างที่บอกว่าดิ่งเส้นในตอนแรกก็คืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ การดิ่งเส้น
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้นี่ผ่านการซ่อมมาเยอะแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นมีดิ่งๆอย่างหลายที่เลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผ่านการซ่อมมาเยอะแล้ว
พี่บูนคะทำอะไรอยู่คะ
ทีนี้จะทากาวนะครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนการผนึกกาวใช่ป่ะคะ
ใช่ครับผนึกกาว
อันนี้คือเพิ่งล้างเสร็จเลยใช่ไหมคะ
ค่อยๆทากาวไปแบบนี้นะทากาวแบบนี้
ต้องมีเทคนิคไหมคะ
ก็ทาให้มันเรียบเสมอกันนะครับ
อันนี้นี่คือขั้นตอนที่2เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับซับน้ำทากาวแล้วก็ประคบเอากาวออก
ค่ะค่ะ
เมื่อเราทากาวไปแล้วเนี่ยมันดูมันจะเป็นเงาๆนะ
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยเราจะเพ้นสีลงไปไม่ได้ครับมันจะเงาอันนี้เอาไว้ประคบครับนี่เรียกประคบนะเพื่อให้ กาวมันหลุดออกมา
พี่คิดว่าถ้าทำจนสมบูรณ์เรียบร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ถ้าจะทำให้สมบูรณ์แบบจริงๆผมว่าน่าจะใช้เป็นปีนะถ้าแต่ว่าให้เวลา4 เดือนนี้ก็คงต้องหาคนมาเพิ่ม ช่วยกันทำให้เสร็จ
จะเอ๋ทำอะไรอยู่เอ่ย
เพ้นงานส่วนที่มันหายไปอะค่ะ
อ๋ออันนี้คือเติมสีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้นี่กำลังซ่อมนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวลงสีเสร็จแล้วเราดิ่งต่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องลงสีพื้นก่อนค่ะให้ใกล้เคียงแล้วค่อยมาดิ่งเพื่อแยกว่า งานไหนงานเก่าไหนงานใหม่
ค่ะงั้นเดี๋ยววลิงให้น้องออฟพอดิ่งเซตให้เราดูหน่อยละกันนะคะ
ก็เริ่มขั้นตอนตอนวางสีก็คือผสมสีให้ใกล้เคียงอะลองจุดลงไปเทียบอย่างเงี้ยว่ามันได้หรือเปล่า
โอ้อันนี้ใกล้ละค่ะ
พื้นมันจะดูดเข้าไปอีกอะค่ะเราต้องผสมให้เข้มกว่า
ปกติที่เห็นใช่ไหมคะ
ปกติใช่ค่ะทีนี้มาเริ่มของการดิ่งดิ่งเราก็ต้องผสมสีให้เข้มกว่านี้อีกใช้สีคู่ตรงข้ามมาเบรก
แสดงว่าต้องมีความรู้ในเรื่องของทฤษฎีสีการใช้สีด้วย
ใช่ นี่วิธีของการดิ่งอะ ก็คือดิ่งลงอะค่ะ ถ้าแห้งแล้วมันจะเห็นเป็นเส้นเลยอะแล้วทีนี้เราก็จะ แยกแยะออกว่าไหนงานเก่างานใหม่
โอ้เพื่อนๆคะเหนื่อยมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะกว่าจะทำได้แต่ละจุดแต่ละที่นะคะกว่าจะเสร็จสมบูรณ์นี่ต้องผ่านหลายขั้นตอนแล้วก็ต้องใช้สมาธิแล้วก็ความประณีตมากๆเลยสุดท้ายแล้วเรามีอะไรจะฝากถึงน้องๆเพื่อนๆเยาวชนทางบ้านไหมคะที่มาเที่ยวเนี่ยเขาอาจจะอยากเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมอนุรักษ์แต่ว่าแบบไม่รู้จะทำยังไงเขาควรจะทำยังไงบ้างคะ
ก็ศึกษาหาข้อมูลหรือว่าเรียนทางด้านศิลปะเพื่อมาซ่อม บูรณะงานให้คงอยู่เอาไว้อะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็น
เวลาเรามาดูงานหรือว่ามาดูภาพพวกนี้นะ อย่าไปสัมผัสมันเพราะว่าทำให้ภาพมันสึกหรอแล้วก็หลุดร่อนได้
ค่ะ ดูแต่ตามืออย่าต้องเดี๋ยวของจะเสียนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ
ถ่ายรูปได้แต่ห้ามเปิดแฟลชครับ
ถูกต้องค่ะถ่ายรูปได้แต่ห้ามเปิดแฟลช เพราะถ้าเกิดเราเปิดแฟลชเนี่ยจะทำให้มัน
สีซีด
สีซีดนะก็ให้เขาเป็นสมบัติของชาติให้คนรุ่นหลังดูต่อไปนานๆดีกว่านะคะช่วยกันอนุรักษ์ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ากว่าที่เราจะซ่อมแซมบูรณะให้มันกลับมากลายเป็นสมบัติของชาติได้เนี่ย มันต้องใช้เวลานานแล้วก็ใช้ความพยายามใช้ความลำบากมากๆเลยดังนั้นช่วยกันดูแลรักษาอนุรักษ์ให้เป็นสมบัติของชาติให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้รู้และก็เพื่อประกาศให้กับโลกได้รู้เลยว่านี่แหละคือวัฒนธรรมที่เจริญแล้วของประเทศไทยวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เจ็บมีปัญหา โรคหัวใจกำเริบเลย
หมอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรอะคะ
ไม่เคยได้ยินเหรอครับว่าแค่ขยับก็ออกกำลังกายแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
นั่งก่อน เดี๋ยวโอ้
อะไรคะ
ไม่น่าหนาวเนี่ยครับ
หมอ
เอา
หมอว่าหนูหน้าด้านทำไมอะคะ
ใจเย็นก่อน
หนูไปทำอะไรให้หมอ
ไม่ใช่ครับ ที่บอกว่าหน้าหนาเนี่ยหมายถึงว่าทำไมเราถึงแต่งหน้ามันหนาอย่างนี้นะครับเครื่องสำอางดูสิลงรองพื้นไม่กี่ชั้นนะครับมันไม่หนาไปหน่อยหรอครับ
หมอไม่รู้หรอคะว่าเนี่ยเขาเป็นเทรนด์ใหม่ค่ะแต่งหน้าให้ดูหนาขึ้นเพื่อที่จะดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะดูสวยมีเสน่ห์ด้วยค่ะ
ใจเย็นครับไม่ต้องไปตัดเพิ่มเติมแต่งอะไรจริงๆหมอมีวิธีทำให้เราดูสวยขึ้นโดยที่ไม่ต้องบาดเจ็บหรือว่าเสียตังค์แล้วนะครับ
ยังไงอะคะ
นี่ นี่ครับธรรมะเดลิเวอรี่ครับ
อ่านสบายเข้าใจง่าย แล้วก็ยังนำไปใช้ได้จริงด้วยนะคะ
ใช่ครับหนังสือธรรมะเล่มนี้นะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยแหละ เขียนโดยพระมหาสมปองตาสุตโตซึ่งท่านเป็นนักเทศน์ที่เข้าใจวัยรุ่นและเข้าใจเทรนด์ได้อย่างดีเลยครับ
ฟังธรรมะแล้วจะไม่หดหู่แต่ถ้าฟังโซคูแล้วจะเหลือแต่ซากอ้อย
ใช่ครับ
เจ๋งเลยค่ะหมอแต่หนูก็ยังไม่เห็นว่ามันจะทำให้หนูสวยขึ้นได้ยังไงเลยค่ะ
ลองดูหน้าที่176ครับ
คนจะสวย สวยที่ใจ ใช่ใบหน้า
ใช่ครับ
ว่าคนจะสวยจะหล่อเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ร่างกายแต่ว่าอยู่ที่จิตใจที่บริสุทธิ์
โอ้สามีแต่พูด
เย้
ถ้าจิตใจเราสดใสบริสุทธิ์นะครับมันแค่แต่งตึงกระชุ่มกระชวยอ่ะเราเอากลับไปอ่านดูนะครับ
มาหาหมอวันนี้หนูได้อะไรกลับบ้านไปเยอะเลยค่ะ ขอขอบคุณหมอมากๆเลยนะคะไปเลยนะคะ
ได้ครับเดินทาง
บ๊ายบายค่ะ
ไปส่งไหม